สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาเอาใจสายลูกไม้เมล็ดนะคะ เป็นโปรเคลียร์ตู้ลูกไม้เมล็ดนะคะ กระถาง 5 นิ้วนะคะ มาแบ่งปันเป็น EP ที่ 2 นะคะ เคลียร์ตู้ลูกไม้เมล็ด EP ที่ 2 นะคะ ราคาวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เริ่มต้นที่ 90 บาท ไม่เกิน 190 นะคะ EP นี้จะมีราคา 190 เพิ่มมาเนาะ เพราะว่า EP ที่ 1 90 ถึงแค่ 160 นะคะ วันนี้จะมีราคา 190 เพิ่มมาก็ประมาณ 3-4 กระถางนะคะ ก็เราจะดูตามหน้าไม้เนาะนี่นะคะ ปูลงคลิปวันที่ 10 กันยานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 11 กันยานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามกับปูได้เลยนะคะ ก็โทรมาก็เป็นโปรเคลียร์ตู้ลูกไม้เมล็ด EP ที่ 2 นะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ เหมาที่ 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะกี่กระถางนะคะ กระถางเดียวก็ส่งนะคะ แต่ถ้าอยากให้คุ้มก็ซื้อไปเลยนะคะ 2-3 กระถางเนาะ โปรวันนี้ก็ปูก็จะแถมป้ายเขียนชื่อเนาะ ตัวอย่างนะคะ แบบนี้แต่ว่าจะแผ่นใหญ่กว่านี้ อันนี้คือปูตัดครึ่งนะคะ ถ้าตัดครึ่งหนึ่งแผ่นจะได้สองชิ้นเลยนะคะ จะแถมให้ซื้อ 1 กระถางก็จะได้ 5 ชิ้นนะคะ 2 กระถางก็จะได้ 10 ชิ้นนะคะ 3 กระถางก็ 15 ชิ้นนะคะ 5 ชิ้นต่อ 1 กระถางนะคะ แถมป้ายเขียนชื่อให้นะคะ ก็คือแนะนำถ้าเป็นกระถาง 8 กระถาง 10 ขึ้นไปก็ไม่ต้องตัดเนาะ ถ้าเป็นกระถาง 6 อย่างเงี้ยก็ตัดครึ่งได้นะคะ ก็จะได้หลายกระถางเลยนะคะ ตัวแถมไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขกันไปเนาะ ปูก็จะขึ้นให้นะคะ หมายเลข1 90 บาทนี่หมายเลข1จะถึงหมายเลข14นะคะ1ถึง14จะ90 บาทเนาะ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลข1กัน นี่นะคะ หมายเลข1เป็นหน้าเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะ หน้าเข้มๆไซส์ก็เอาไป up ได้เลยนะคะ เขาอยู่ในกระถาง 5 นิ้วทั้งหมดนะคะ สามารถเอาไป up size ได้ก็ไม้ถึงก็พักสัก 2-3 วันนะคะ ถ้าอยาก up ก็ up ได้เลยนะคะเนี่ยหมายเลข1นะคะ นี่นะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลย นี่ หมายเลข1นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ คุ้มๆเลย90 บาท ต่อไปหมายเลข2โทรมาก็แจ้งเป็นหมายเลขนะคะ หมายเลข2ก็2สี2หน้าก็คือตัวนี้ก็จะเริ่มกัดชมพูเหมือนกัน แต่ตัวนี้คือชมพูเลย กระดูกเขาก็จะชัดนะคะ นี่นะคะ นี่ไซส์โตๆทั้งนั้นเลยนะคะ หมายเลข2 ต่อไปหมายเลข3หมายเลข3จะเป็นใบกลม สีเข้มจัด1แล้วก็เข้มรองลงมานะคะมี2ต้นก็คือลายจะคล้ายๆกันแต่ความเข้มของเขานะคะจะต่างกันเนาะนี่ อันจะอ่อนกว่าตัวนี้นะคะ ก็จะคล้ายกับลายเขาจะคล้ายกับธาตุบางแก้วเนาะแต่คือเพียงแต่เขาสีเข้มมี2ต้นในกระถางนะคะกระถางที่3หมายเลข4หมายเลข4เดี๋ยวเอาตัวใบนี้ออกให้ หมายเลข4มีใหญ่2เล็ก1นะคะใหญ่2เล็ก1หน้าตาก็เนี่ยอันนี้ก็แอบติดป้ายแดงมา นี่นะคะ หมายเลข4นะคะหมายเลข4 2ต้นใหญ่1ต้นเล็กหมายเลข4หมายเลข5ใหญ่1เล็ก1นะคะจะเป็นนี่ใบกลมด่างคือมองเผินๆน่ะก็จะคล้ายเจ้าปอแก้วเลยนะคะเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ากลมบล็อกนะคะกลมด่างนะคะเนี่ย ก็ใหญ่1ตัวนี้จะเป็นเล็กก็กลมเหมือนกันนี่นะคะ หมายเลข5นะคะ1ถึง14นะคะ90 บาทต่อไปหมายเลข6ก็2ต้นนะคะนี่ อันนี้กระดูกดำเลยนะคะพื้นออกชมพู มี2ต้น2สีอยู่นะคะ หมายเลข6หมายเลข7อึบ ใหญ่1เล็ก2นะคะเล็กก็มีแดง1แล้วก็เริ่มกัดเป็นชมพูมา1นะคะแต่ต้นใหญ่นี่นะคะสวย หมายเลข7หมายเลข8 2ต้น นี่ สวยๆเลยก็จะมีอันนี้จะออกชมพูนะคะอันนี้ก็จะออกเป็นแดงๆชมพูหน่อย ก็คือลักษณะเขาจะเป็นสองหน้านะคะเนี่ย นี่มีความแตกต่างกันอยู่ หมายเลข8นะคะก็2ต้นเหมือนกัน ต่อไปหมายเลข9ตัวนี้ใหญ่1อ๋อมี2ต้นนั่นแหละเพราะสีเขียวปูไม่นับเนาะ ก็สีเขาต่างกันเลยลายก็ต่างนะคะเนี่ยมี2หน้าเลยนะคะหมายเลข9นะคะ2ต้นในกระถางนะคะหมายเลข9อาจจะลายตาหน่อยเนาะยกเข้ายกออกต่อไปหมายเลข10 2ต้นนี่สองหน้าสองสีสองหน้ามีเข้มกับอ่อนนะคะหมายเลข10นะคะหมายเลข10 11 11ก็2ต้นใหญ่1เล็ก1นะคะนี่สีเข้มๆใครชอบสีเข้มนะคะหรืออยากจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก็คือรอเมล็ดเขานะคะมาไวอยู่นะคะเมล็ด นี่นะคะหมายเลข11หมายเลข12 2ต้นเหมือนกันจะมีใบกลมอันนี้ก็เนี่ยเป็นกลมติดด่างมาอย่างนี้ นี่นะคะ หมายเลข12นะคะมี2ต้น นี่ มีเป็นกลมกับแดง1 12ต่อไป13 2ต้นเหมือนกันเนี่ยอันนี้เหมือนฮาร์ปเลยนะคะสีเขา มีชมพูกับแดงทรงใบก็2ทรงนะคะนี่นะคะ13ต่อไป14ก็มี2ต้น2ทรง2สีนี่นะคะ14นะคะ14นี่นะคะ1ถึง14นี้90บาทนะคะต่อไป จะอยู่ที่ราคา130บาท จะเป็น15ถึง 15ถึง19นะคะ15ถึง19จะอยู่ที่130บาทนะคะ15นะคะจะเป็นนี่ชมพูกระดูกเข้มแล้วก็บอนกาบ นี่นะคะกาบมีด่างด้วยนี่นะคะ15นะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นกาบออกด่างนะคะ130บาทนะคะ15 15ถึง19นะคะต่อไป16จะเป็นโทนนี้ โทนเขียวๆเนี่ยโตเต็มที่กัดสีก็จะสวยนะคะ มี3ต้นเลยนะคะ16นะคะเนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ยเขาก็จะเริ่มกัดมาแบบนี้ เพราะว่าส่วนมากเหมือนอย่างพวกไม้เก่านะคะพวกทศกัณฐ์อะไรเงี้ยเขาก็จะกัดสีมาตอนโตนะคะอันนี้ได้ไปจุกๆเลย3ต้นนะคะ นี่นะคะ16นะคะ16ต่อไป17ก็เช่นกันนะคะ ก็เป็นคอเหมือนกันประมาณ3ต้นตีไป3ต้นแล้วกัน อันไหนใบเหลืองก็เอาออกให้เนี่ยเขาก็จะเริ่มกัดมาแบบนี้ นี่นะคะเป็นกอเลยใครชอบไม้กัดสีเนาะ นี่นะคะ17นะคะ16กับ17เป็นโทนสีนี้ ต่อไปนะคะ18นะคะ18เนี่ยก็2ลายแต่ว่าก็ออกโทนชมพูนะคะใครชอบโทนชมพูเนาะเนี่ยก็จะมีกระดูกชัดกับไม่ชัดนะคะ2แบบ2ใบ2ต้น นี่นะคะ18นะคะ18สวยๆเลยเนี่ย เหมือนจะมีติด ไม่ป้ายเนาะเขาไม่รู้เรียกอะไรอ้อเหมือนจะไปป้ายติดแต่สวยนะคะเนี่ยเวลาโดนแดด 8ต่อไป19นี่มี2ต้น2แบบเลยอันนี้ก็เนี่ย แรกๆก็เขียวนะคะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หลังๆออกมาใบใหม่มาก็เริ่มกัดมีชมพูมา นี่นะคะ แล้วก็อีกต้นนึงเนี่ย เปิดๆแบบนี้เลยนะคะเปิดๆเลยนะคะ19นะคะมี2ต้นนี่นะคะ19นะคะ ต่อไปจะเป็นราคา160นะคะ20ถึง26นะคะ160นะคะมาดู20กันนะคะอึ๊บ เฮ้ย20ถึงอาจจะ28หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นให้เนาะนี่นะคะ ดูความสวย สวยมาก มีต้นใหญ่หนึ่งแล้วก็ต้นเล็กหนึ่งจะเป็นสีนี้คนละหน้าคนละลายนะคะแต่ดูต้นใหญ่ สวยท่านไหนคือเลี้ยงไว้ดูเล่นก็สวยนะคะแบบมีสวนนั่งจิบกาแฟนะคะเนี่ยสวยมาก ดูเวลาเขาโดนแดดตอนเช้านะคะสวย20นะคะหมายเลข20สีเข้มๆเลย21 2ต้น2ต้นใช่ก็จะมีนี่ น่าจะคล้ายกันแต่กระดูกชัดมากแต่สีเขาก็สวยนะคะไม่ถึงกับเข้มแต่ว่าเนี่ยโทนนี้นี่นะคะ2ต้นปลูกเป็นกอได้เลยไม่ต้องแยกก็ได้นะคะหมายเลข21นะคะ ต่อไป22ตะกี้21อันนี้22เนี่ยดูมี2หน้าอันนี้เป็นใบกลมนะคะกลมทั้งคู่ดูอันนี้ด่างนะคะนี่ มีโทนเขียวกับชมพูนะคะเนี่ย2ต้นนะคะ22นะคะ22ต่อไปมา23นี่คล้ายต้นตะกี้เลย สวยมากแต่ว่าต้นอันเนี้ยมันจะมีใหญ่อันเนี้ยต้นใหญ่นะคะแล้วต้นเล็กก็จะเป็นต้นนี้ ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะก็จะคนละลายเลยเหมือนกันนี่นะคะแต่ดูเนี่ยสวย นี่นะคะ23นะคะ ฮึบ มา24อันนี้ก็มีอยู่กี่ต้นเอ่ยเดี๋ยวนับก่อน ประมาณ3ต้นเป็นกอเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโทนเขียวอ่อนเนาะเขียวอ่อนจุดแดงนะคะที่ต้นโตกว่าเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ทรงใบแบบบิดๆหน่อยเนาะจะว่ากลมก็ไม่ใช่งอเข้างอออกนะคะแต่ด่างแบบนี้เลย เนี่ย ความด่างเขาสีเขาก็จะคล้ายพวกเจ้าปอแก้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่ใบกลมขนาดนั้นนี่นะคะ มีประมาณ3ต้นเลยนะคะ24นะคะ24 เดี๋ยวปูจะพาไปตู้หนึ่งอันนี้เป็นตู้ใหม่ยังไม่ได้มีอะไรมาใส่เนาะก็เลยเอามาถ่ายคลิปนะคะ ประมาณตัวนี้จะ20ถึง28เนาะ160 20ถึง28เดี๋ยวมาดู25กัน25นี่ก็สวยไม่แพ้กันเลย ฮึบ โอ้โห ใหญ่มากนะคะ พอถ้าขายได้ปุ๊บอยู่ที่ปูแพ็คอีกทีนี้ <laughs> นี่นะคะก็จะมีสองแบบอันนี้กระดูกเขาจะเข้มแล้วอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันเห็น เทียบตรงนี้ก็ได้เนี่ย ความต่างนะคะสองต้นแต่คือต้นใหญ่มากแต่ใบเบี้ยๆนะคะวันแพ็คปูอาจจะเอาออกให้เนาะ เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะความสวย นี่นะคะ160 บาทเอาไปคุ้มๆเลย หมายเลข25นะคะต่อไป26เป็นบอนกาบ มี2ต้นเป็นกาบด่างแบบนี้นะคะ เนี่ย กาบด่างแบบนี้ นี่ สีเข้มๆเลยมี2ต้น นี่นะคะ26นะคะ26เป็นบอนกาบ ต้นตู้นี้ยังไม่ได้ใช้เนาะ ต่อไป27นะคะ27เป็นทรงใบแปลก แต่ว่าสีสวย นี่ นะคะทรงใบพิการนะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนี่นะคะแต่สีเขาสวยมี2ต้น2แบบเลย2สี2หน้าเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ27นะคะนี่ใครชอบแบบนี้นะคะแต่สีเขาสดมาก ต่อไป28 2ต้นเหมือนกัน นี่นะคะ อีกต้นหนึ่งจะเป็นสีแดงแบบนี้ ชมพูกับแดงนะคะใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งเนี่ยเวลาโดนแดด นี่นะคะ28 20ถึง28 160เดี๋ยวเรามาดูราคา190กันนะคะเนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบนี้ด่าง มาดู29ตัวนี้จะมีต้นเดียวแต่เนี่ย อันนี้ใบล่าสุดเลย นี่นะคะก็เหมือนใบนี้มีตำหนิแต่ไม่มีผลเนาะเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบนะคะ นี่ดู ใบใหม่ๆมาเขาก็จะเริ่มเปิดสวยมานะคะ ก็เหมือนตระกูลเจ้าปอแก้วแต่ปูไม่แน่ใจว่าแม่เขาจะเป็นเจ้าปอแก้วไหมนะคะนี่29นะคะ190 บาท29 30 31นะคะนี่190 บาทใครไวใครได้เนาะ อันนี้จะทรงสูงกว่า EP ที่แล้วนะคะ EP ที่แล้วต้นเล็กก็เลย160นะคะ ตัวนี้หมายเลข30นะคะ มี2ต้น เนี่ยดูสวยมาก ที่แรกปุ๊กก็ว่าอยากเก็บนะคะ แต่ ย่าเขาบอกขายไปเถอะ เพราะเก็บก็เยอะ เดี๋ยวก็จะได้โล้ตู้อีกเหมือนเดิมนะคะ นี่หมายเลข30ตัวต้นเล็กก็เป็นสีชมพู ใครไปใครได้เลยนะคะ ราคานี้ ต่อไป31 31นี่ก็ ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะ เนี่ยก็เหมือนเจ้าปอแก้วอีกแล้ว แต่ตัวตะกี้พื้นขาวลายชมพูจะเห็นชัดกว่านะคะ มี2ต้นเหมือนกันเนี่ยต้นที่2ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง นี่นะคะ ต่อไปก็ขึ้นกระถางใหญ่ ไว้ได้เลยฟอร์มได้เลยนะคะ31ต่อไปตัวนี้มันหลงมานะคะ ตัวนี้เป็น32นะคะ32 32นี่ปูคิดอยู่ที่160บาท ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ด่างชิ้นผ่า นี่นะคะ เนี่ย ตัวนี้30อะไร32 32นี่160นะคะ ยังไงปูก็ขึ้นให้ เป็นชิ้นผ่านะคะ ดูหลอดใหม่ด่าง สวยแน่นอน ปูไม่ได้จดชื่อนะคะ นี่ก็เป็นในน้ำลูกไม้นี่แหละ นี่นะคะ32นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้ลูกไม้เมล็ดนะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ